สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมิน Channel วันนี้นะคะจะมาสุ่มทีมนะคะ ทีม 4 แล้วกันเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะคะเราจะเจอเพื่อนแบบไหนอะไรยังไงเป็นแบบเพื่อนเล่นดีหรือเปล่า เพื่อนเป็นแบบว่าวัยรุ่น FF Junior หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นpro player หรือเปล่า อันเนี้ยต้องมารอดูนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ2 ล้าน sub เปิดบ้านนะ อย่าลืมนะคะทุกคนสุ่มทีมสุ่มทีมสุ่มทีมดีกว่า ตีลังการอเลยค่ะ มาดูกันว่ากว่าจะได้ห้องนี่เราต้องกดไปกี่ท่านะคะ30 วิไหนดูทีมในแชทโลกดิ มีแบบว่าทีมไหนแบบอยากจะลงอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยป้าเดี๋ยวแบบไปบงไปแบกอะไรอย่างเงี้ยอู้ปะได้ห้องละ ชื่อแต่ละคนซอยแน่ <laughs> สงสัยไอ้นี่ล้มบ่อย แล้วเบอร์ 3อะเบอร์ 3เบอร์ 3ไม่ร้องมันบอกซอยแน่แล้วก็ไม่ร้อง อีกคนนึงนี่
อื ม
เบอร์ 4นี่ดูชื่อเป็นผู้เป็นคนนะทุกคน
CGG ซะด้วย
ดูตึง เอาเข้ามาด้วย
ค่าย
เฮ้ย
กัน
ก็เยอะนะ
พี่จัสมิน
สวัสดีครับ
โอ้จัสมินจริงเหรอ
ไม่รู้อะ
จัสมินเหรอ
แล้วทำไมเขาต้องทำเสียงนี้ใส่พี่วะ
ใช่ปะวะ มันก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกับจัสมินเหมือนกันนี่หวะมันก็พิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ไม่รู้อะ
สู้อย่างมีสไตล์
มันมีพิมพ์ยงพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กด้วยเหรอแล้วเลือกเมืองบินให้เพื่อนเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยว
ไม่รู้ก็ใช่หรือเปล่า
โอ้มหาลัยอย่างเยอะ
จัสมิน
เอาไปเลยครับพาโดดไปเลย
ฮัลโหลเปิดไมค์ได้ไหมคะ
โอ้พี่เป็นจริงวะ
อุ้ยพี่จันมินเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ไอพี่จัสมินจริงด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ย
ว่าแล้วพี่จัสมิน
ด้านหลังก็มี
หยิบปืนไปยิงน่าจะได้นะ
โอ้โหยวันอะไรวันนี้เจอพี่จันมินเฉยเลย
ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายนะ
โชคดีค่ะ
ผม
พี่ลืมเอาไอ้นี่มาว่ะตาล่าพี่เอา airdrop มา เป็นนักแข่งเฉย <laughs> ลืมเปลี่ยน
ถ้าไม่เปิดไมค์มาไม่รู้นะเนี่ยเพราะว่าเสียงมันใช่เลย
โอ้ยงั้นพี่ปิดไมค์ต่อละกันจะได้ไม่รู้
อ่า
อ๋อ
พี่ พี่จันมีใช่ไหม
โอ้ไอ้นี่มันความรู้สึกช้าจังเบอร์อะไรวะเนี่ย
เบอร์สามค่ะ
ดีใจเลยครับเฮ้ย
พี่
อุ้ย
พี่จัสมินนี่เล่นคาปะ
พี่ไม่เล่นจ้ะหนูเล่นเลย
เฮ้ยพี่เจอพี่จันมินด้วยเฮ้ย
มาด้วยกันป่ะคะเนี่ย
อุ้ย
มาด้วยกัน2 คนหรือ3 คน
เปล่าเปล่าพี่ผมหาทีมมาเองเนี่ย
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่มาด้วยกันค่ะ
อ๋อ ถึงว่าชื่อนี่คอมโบกันเลยอะไม่ร้องแล้วก็ซอยคอยแนนอะ
เฮ้ย
ซอย
<laughs>
เฮ้ย
แนนนี่คือล้มบ่อยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะบางทีแบบเข้าไปแล้วเพื่อนมันไม่ค่อยมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะตั้งชื่อปันปันเฉยๆค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
Okay.
ก็นึกว่าแบบ
เออ
อัน
เพื่อนไม่ค่อยช่วย
นี้พี่ stream อยู่หรือเปล่าอะคะหรือว่าพี่มาเล่นเฉย
เล่นเฉยๆครับสวัสดีครับ
ๆโอ้ย
นี่
วันนี้
เมื่อกี้
วันอะไรเอ่ยทำไมได้เจอเฉยเลยว้า
เมื่อกี้กว่าว่าจะไปนั่นแหละเนี่ยจะไปพิมพ์ชื่อดู stream ในเฟซแบบ
<laughs> เอ้ยแล้วเวลาเจอนี่คือเราต้องแบบเช็คในเฟซก่อนเนาะ
ไม่ใช่
ไม่ค่ะพี่ไม่เคยเจอหนูเจอพี่คนแรกเลยสตรีมเมอร์จะสูงมาแล้วเคยเจออะเจอพี่คน
ไม่เคยว่า
โอ้โฮ
แรกเลยในประวัติศาสตร์
แล้วเราเล่นเกม Free Fire มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
เออหนูเพิ่งจะกลับมาเล่นได้ เกือบปีเองหรือเปล่าคะ
เล่นแค่ซีซั่น5มา
ฮะ ไม่ใช่วันนี้ดิถามมาเล่นมานานหรือยังนะแบบโหลด Free Fire มาเล่นนานหรือยังโอ้โห
ไปละค่ะพี่จัดนำเลย
พี่นำพี่ก็ตายดีให้เพื่อนนำสิงั้น
เอาว่ะ
มานี่มานี่มานี่เบอร์สามมานี่เบอร์สาม
ถ่ายเราผมก่อน
แล้วผมก่อนก็ นี่คือเรามาเก็บแรงกันจริงปะนี่เราแรงอะไรกันเนี่ย
แล้วแกงพี่
เออแดงพี่หนูเกือบขึ้น4,600แล้วแต่ว่ามันตกมาแล้ว
นี่เราอีก4,000หมดแล้วครับ
พี่ว่า
เย่
เบอร์3เอ้ยเบอร์4อะธงมันบังหน้าเราเปล่า
โอ้
โอ๊ยตายตายตาย
ย
โอ้
ตายตายห้าตายห้าไปที่อื่นแล้วงั้น
ตายหงตายห่าแล้ว
อยู่เดียว
เอายังไงจะให้ไหวไหมถ้าไหวพี่จะชาร์จนะ
เนี่ย ผมเล่นซอนยาไม่เป็นอ่ะ
ไม่
แล้วอยู่ที่ผม
มันมีสองตัว ในโกดังนี้สองตัว
พี่ชนฮะ
ไอ้วอลไอ้วอล
เอ้ย อ๋อวันนี้น็อก
เฮ้ยเกือบแตกแล้วอ่ะ
ตรงเบอร์4เพื่อนตรงเบอร์4
อ้าวอันนี้ตายแล้ว
มาแล้ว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 ผมชาร์จทีเดียว
อ่ะผมไม่มีปืนชาร์จหรอผมมีแต่ขาคู่เนี่ยมาช่วยหน่อยดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออด้านหลังยิง
ตรงไหน
โอ้ยด้านหลังยิงอยู่แล้วผมไม่มีปืนชาร์จ
ดาวสอง
เราเล่นคาใช่ปะคาคู่เหรอ
ใช่ใช่เอาวะล่ะ
พก ไม่เอาค่ะพกอูซี่เลยเพื่อนตายหมดยัง
ไม่มีจูชีผมหาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เจอจูชี
หนู มันตายไปสองอ่ะ
มา งั้นเดี๋ยวมาอูซี่ที่พี่
หนูอยากจะบอกว่าของตี้นี่โคตรฟูพี่จัดมันเอามาแจกให้เรา
สวย
ไอวอลโคตรเยอะ
รวย รวยครับรวย
ศพนี้ก็ไอวอลก็โคตรเยอะครับ
โอ้โหเหรียญก็เยอะจัดเลยอ่ะ
โอ้โห
ทันดิเดี๋ยวผมดิทันไงก็ทัน
ไม่ทัน
เอามัน ตั้งไอ้วัว
เจาะ
โอ้ยมันโดนตี้มันโดนตี้อื่นมันโดนตี้อื่น
ช่วยกันเจาะช่วยกันเจาะเอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไป
มันโดนตี้อื่นมันโดนตี้อื่นสูเบอร์สามกลับมาเบอร์สาม
กลับมาไม่น่า
เออแตก
ระวังนะระวังไอ้บ้านฟ้า
เหลือ เอ็มจี 75
ตัวนั้นน็อกตัวนั้นน็อก เห็นโมโคปะโมโคตรงนั้นน็อก
เห็นค่ะ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ
ตรงนั้นมีตัวผู้ชายหนึ่งตัวหลังรั้วเลย
พี่จามินลากหัวให้ดูหน่อย
ว่า ค่ะโอ้โหฆ่ามันตายก็พอละรอเล็งหัวนี่หัวพี่น่าจะแตกก่อน
<laughs> ลากหัว มันไม่อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ถอยแล้วมั้งพี่
บนบ้านหรือเปล่าวะ
ตรงนี้
เอ้าตาย
ไม่พี่เขายิงดาวแล้วไม่ใช่เหรอพี่เขาก็บอก
มันดาวจ้ะตัวเนี้ยเลย ตรงไหนตรงตู้เหรอ
ไม่ค่ะมันขี่อ้อมไปทางพี่จัดแล้ว มันเข้าโกดังซื้อของ
ค่ะ
แล้ว
เฮ้ย โดนไล่อีกแล้วเรา
พี่ไม่ได้ลาดนะ มันตายตอนพี่ยิงพอดี
แค่
เดี๋ยวนะ
วีรบุรุษนัดสุดท้ายเอง
พี่ไม่ได้ลาดจริงๆยิงไป5-6 นัดอยู่5-6 นัดจริงๆเดี๋ยวเราเข้า อยากขึ้นบ้านบีมาเอารถไปดีกว่า นี่เดี๋ยวพี่อวยพรก่อนเองยืนพนมมือก่อน
พอหาคิว
พี่จัดมันมีตัวอีก
ฮะมีตัวอีกเอ็งมายิงก่อนอย่าเพิ่งยืนอย่าเพิ่งยืนช่วยเพื่อนก่อนอ๋อเห็นละเห็นละ
บ้านตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ที่ของซ้ายด้วยนะสองตัว
ข้างบน
ก็เข้าไปยิง
เพื่อ
ทีนี้คือแบบวิ่งไปหาคนแต่ไม่เจอคน
โอ้ยตรงบ้านแอลนะมีตัว
3 ตัวเต็มเพื่อน
บ้านแอลวิ่งกลับเข้าไปแล้ว
ด้านหลัง
ตาย
ด้านหลังมาด้านหลังมา
เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยโคโน่ เอ้ยมันเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
พี่ดาวหนึ่ง
ชุบชุบชุบข่อยอยู่นี่สูสูสู
ไหนเนี่ย
มันมีด้าน
หูแล้วหูแล้ว
หลังที่ครับโดนด้านหลัง
มีอีกตัวนึงอยู่บ้านแอล
ใช่ใช่ผมโดนด้านหลังยิงเนี่ยยิงด้านหน้าไม่ได้
ระวังรถ
เฮ้ยเข้าหัว เฮ้ยแน่ใจมึงไม่ยอมลงรถอ่ะ
ขอลาดหน่อยนะ โอ้โหไม่ได้คิวเลยเลย
กระสุนหมดเลยอะ ยังไม่ได้อวยพรน้องเลยจะจบเกมแล้วเนี่ย <laughs> เองแข่งใช่ไหมแข่งวันไหนนะ
แข่งวันที่5พี่
อ่ะเดี๋ยวพี่อวยพรให้หันหน้ามาขอให้วันที่5น้องตั้งใจเล่นนะขอให้ผลคะแนนออกมาดีขอให้ชนะเด้อ ขอให้ยิงได้หลายๆประตูบอลใช่ไหมบอลใช่ไหมขอให้ยิงได้หลายๆประตูเอ็งเป็นโกหรือเอ็งเป็นคนเตะ
อ่า เป็นคนเตะครับ
หน้าที่อะไรอ่ะกองหน้ากองหลัง
กล้อง
กองอยู่ตรงนี้แหละ
เอาดิ
เล่นปีกอ๋อปีกซ้ายปีกขวา
ปีขวาครับ
ปีกขวามันทำหน้าที่อะไรอ่ะ
ดู
ไอ้ปีขวาทำอะไรวะเฮียกูลืมแล้ว พี่
ทีมเองจะรอดไหมเนี่ย
ไอ้ผม วิ่งตัดบอลนะพี่เข้าใจไหมเลี้ยงเข้าไปแถวกลางๆแล้วก็เปิดให้เพื่อนอ่ะอย่างเงี้ย
อ๋อตัวเปิดมาสั้น
พี่แจ๊ดทิศNE 75แถวนู้นมันมีตัวยิงกัน
โอเคค่ะ
เฮ้ยไปอยู่โอ้บ้านแอลมีตัวมีตัว
เอ้ยใกล้กันลอง นี่เดี๋ยวพี่จะลงเข้าไปโรงพยาบาลเลย
ช้านะช้านะ
ชัดเลยชัดเลยเอ็งเปิดก่อนเลย
ผมด้วย
ตายเลย
เอ็งเป็นปีกขวาน่ะเข้าเลย
โอ้ยบ้านแอลมีอีกหนึ่งตัวเฮ้ยมันไปหามันโถมเองมันโถมเอง
หนึ่ง สอง
เฮ้ยสามตัวสามตัว
จะสามพี่จะสามจะสาม
เดี๋ยวพี่ช่วยเพื่อนก่อนไอ้วอลม่วงอ่ะ
ไอ้วอลม่วงมันไอ้นี่อ่ะ
ใช่
แต่บอก
ตายห้าพี่
ซับไม่ได้ตรงมุมนั่นอ่ะ
หมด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 
เก็บไปสามตัวพี่ดูดิ
มันวิ่งออกก้อนหินแล้ววิ่งออกจากหลังก้อนหินแล้ว
ไอ้วอลขาวนะเจาะไอ้วอลขาวก่อนนะไป
ลูกสำเร็จ
มันอยู่ในไอ้วอลสองตัวเลย
ดาวหนึ่ง อุ้ย
หมดปะ
ระเบิดระเบิดทิ้งไกลเกิน หมด
อ๋อ
อีกแล้วเรา
เย้ทีมเราชนะว่ะ เฮ้ยนานๆทีจะสุ่มทีมแล้วแบบเจอทีมแบบนี้เนาะทีมดีๆอย่างเงี้ย โชคดีนะทั้ง 3คนเลยนะคะเองอ่ะก็
ค่ะ
ไปครับพี่
ตั้งใจเตะบอลนะเว้ยไอ้เบอร์3
<laughs>
รอบนี้คือสุ่มได้เพื่อนดีมากเลยนะ คือแบบเพื่อนก็ตั้งใจเล่นนะ แล้วก็ skill play เพื่อนคือก็ดีด้วย แล้วคือมีน้องเบอร์3ป่ะที่เป็นนักฟุตบอลก็พี่ขออวยพรให้น้องละกันเนาะ ขอให้การแข่งขันนะคะ เป็นไปอย่างราบรื่นนะ แล้วก็ขอให้ทำผลงานออกมาได้ดีนะคะ ก็ขอให้ห่างไกลโควิดด้วยละกันนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะ ไม่ใช่แค่น้องๆในทีมของเราเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทุกคนที่รับชมอยู่ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนค่ะ บ๊ายบาย